ยากๆไม่ง่ายๆต้องชวนนั่งเรือไปเที่ยวเกาะเกร็ดกันค่ะ เริ่มต้นที่เจริญนคร สิบเจ็ด นะคะ มาที่ท่าเรือคลองสานนะคะ ค่าโดยสาร ห้า บาทค่ะ เป็นเรือข้ามฟากไปท่าเรือสาทรเพื่อที่จะต่อเรือไปที่ท่าเรือนนทบุรีนะคะ ไปถึงท่าเรือสาทรแล้วนะคะ ตรงไปที่บูธขายตั๋วเลยค่ะ ที่นี่เขาก็จะมีขายตั๋วเอ่อเรือไปที่สถานที่ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ และวันนี้เราไปท่าเรือนนทบุรีค่าโดยสาร ยี่สิบเอ็ด บาทค่ะ ระหว่างที่นั่งเรือชิลๆเย็นๆสบายๆนะคะ ถ่ายรูปก็ได้หรือว่านั่งเพลินๆไปนะคะ ลงไปถึงท่าเรือนนทบุรีก็ต่อรถแท็กซี่หรือมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะคะ ไปที่วัดสนามเหนือเลยค่ะ ลงจากวัดสนามเหนือนะคะ ตรงเข้าไปสุดทางเลยค่ะ ก็จะเป็นท่าเรือนะคะ ข้ามเรือไปเกาะเกร็ดค่ะ ตรงนี้เสียค่าบริการ สาม บาทนะคะ ก็จะมีเรือเดอวิ่งโดยสารทั้งวันค่ะ ปะสลับไปสลับมานะคะ พอไปถึงฝั่งเกาะเกร็ดแล้วนะคะ เช่าจักรยานปั่นเลยค่ะ รอบเกาะทั้งวัน สี่สิบ บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวที่อื่นกันต่อนะคะ